สวัสดีค่ะ ชาวราศีตุลนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปประจำเดือนกรกฎาคมนะคะก็ ใครที่เข้ามาในวันนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe หรือกด Super Thanks ให้กันด้วยนะคะ ก่อนอื่นเลยเราจะดูเรื่องราวทั่วไปก่อนนะ ก่อนที่เราจะไปดูความรักกันนะคะ มาดูกันเลย ไพ่ให้ The Devil Reverse ค่ะ 5 ไม้เท้า 10 ดาบ จริงๆเดือนนี้ก็ไม่ได้ดูเหนื่อยอะไรนะสำหรับชาวราศีตุลไม่ได้มีเรื่องให้เหนื่อยแต่ว่ามันก็ไม่ได้เห็นความมั่นคงในชีวิตอะไร ตุ๊กจะบอกว่าเดือนนี้มันอาจจะเป็นเดือนหนึ่งที่ เรายังไม่ได้ตระหนักถึงสิ่งที่เราจะต้องทำในอนาคตอะคือบางคนคุณอาจจะอยู่แบบ day by day ใช้ชีวิตแบบนี้มันก็แฮปปี้มีความสุขของคุณดี อะไรแบบนี้แต่ว่าในเรื่องของการทำงานนะคะตุ๊กจะบอกว่ามันจะมีบ้างนะคะที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยไอสิ่งที่เราทำอันนี้มันใช่มันแบบเราทำดีที่สุดแล้วนะนู่นนี่นั่นแต่มันจะมีบางเรื่องอะค่ะที่เพื่อนร่วมงานอะอาจจะมองไม่เห็นเหมือนกับเรา จะบอกยังไงดีสำหรับบางคนนะชาวราศีตุลนะ ถ้าใครที่ทำงานประจำนะคะ เดี๋ยวตุ๊กแยกนะระหว่าง ธุรกิจกับงานประจำนะใครที่ทำงานประจำอะ ตุ๊กอยากจะบอกว่าช่วงนี้ถ้าขยันได้หรือทำตัวแบบดีได้น่ารักได้อะไรเงี้ยก็ทำไปเถอะพยายามเกาะงานนี้ให้แน่นเพราะว่ามันมีโอกาสที่ถ้าเขาจะต้องลดคนหรือเขาจะต้องแบบ ทำอะไรบางอย่างกับคุณน่ะ มันก็เป็นเกณฑ์ของการที่จะเราอาจจะต้องออกจากที่นี่ไปเลยอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดสมมุติคนที่ทำงานบริษัทนะถ้าเกิดไม่ใช่คนทำงานบริษัทคนที่ทำเป็นเจ้าของกิจการนะคะ เดือนนี้มันอาจจะเป็นเดือนนึงที่เรายังเห็นอะไรที่มันดูยังไม่ค่อยมั่นคงอะแต่ว่ามันยังมีรูปมีร่างนะคะแล้วก็คนที่ทำธุรกิจของตัวเองอะค่ะเดือนนี้มันจะเป็นเดือนที่เราแอบจะ เหมือนเราก็ชิลนะแต่เราก็มีเรื่องที่ตีอยู่ในหัวว่าเฮ้ยเราควรจะพยายามต่อไปดีไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตุ๊กจะบอกว่าหลายๆคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวมันจะมีธุรกิจบางธุรกิจค่ะที่คุณรู้สึกว่า ตรงเนี้ยคุณหยุดทำดีกว่า คุณไม่ไปต่อดีกว่าหรือบางคนอาจจะเลิกจ้างใครบางคนอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบโอ๊ยไม่เอาแล้วอะไรแบบเนี้ยด้วยนะคะ โอเค ไพ่เป็น The Hermit ค่ะ แล้วก็มี Two of Wands บางคนอาจจะต้องเริ่มทำสิ่งใหม่ๆคือตุ๊กจะบอกว่าสำหรับคนที่ทำธุรกิจทำอะไรที่มันแบบเป็นของตัวเองอะค่ะมันจะมีแนวโน้มของการที่เราได้เริ่มทำอะไรใหม่ๆหรือตัดอะไรบางอย่างที่มันไม่ work ไม่โอเคออกไปแต่ว่าเดือนนี้มันจะเป็นการเริ่มทำอะไรแบบมันไม่ได้เต็มที่เข้าใจปะคุณไม่ได้แบบเอาเวลาแบบทั้งวันไปลงแรงกับทำสิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะเอาสิ่งนี้เป็นงานเสริมแล้วค่อยๆทำหรืออะไรอย่างเงี้ยได้หมดแต่ถ้าเกิดสมมุติคุณเป็นพนักงานออฟฟิศอะ มันจะแยกนิดหนึ่งนะ ตุ๊กจะบอกว่าเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่ถ้าใครที่เป็นลูกน้องลูกจ้างอ่ะอาจจะต้องแบบ พยายามเร่งตัวเองผลักดันตัวเองอะไรเงี้ยหรือไม่ก็อีกอย่างหนึ่งคือมองหางานใหม่ไปเลย มองหางานใหม่ที่ดีที่เหมาะสมกับตัวเองไปเลย คือถ้าอยู่ที่นี่เราคุณรู้สึกว่าเอ้ยมันแบบไม่เหมาะกับเราไม่อะไรอย่างเงี้ยมองหางานใหม่ที่มั่นคงหรือดีๆไปเลยดีกว่าอะไรเงี้ยเพราะว่า คือจะพูดว่ายังไงดีอะตุ๊กว่าคุณอาจจะไม่ได้เป็นลูกรักของที่นี่มันก็เลยมีโอกาสของการที่ถ้าเขาที่จะเลือกถ้าเกิดไม่แบบมีการจ้างออกหรือให้ออกอะไรอย่างเงี้ยนะก็จะเป็นเหมือนกับว่าลดงานของเราให้ความสำคัญกับเราน้อยลงอะไรแบบเนี้ยมากกว่า ซึ่งมันก็ดูไม่ค่อยโอเคเนาะแต่ว่าสุขภาพไม่เป็นอะไรนะคะ สุขภาพจิตจริงๆก็ไม่เป็นอะไร ต่อให้บางคนจะต้องถูกออกจากงานก็ยังรู้สึกแบบ เฮ้ยเดี๋ยวเราก็หางานใหม่ได้แหละ ก็ยังคงแบบ ตุกคิดว่าตุลน่ะก็ยังคงเป็นคนที่เหมือนมีพลังงานบวกเล็กๆอยู่ในตัวค่ะ เหมือนกับว่า ก็ไม่ได้ถึงขนาดกับเฟลสุดๆ แต่ก็ยังมีลูกฮึดที่แบบไม่เป็นไร ตกงานนี้ไปเดี๋ยวเราก็หางานใหม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็น feel แบบนี้หรือใครทำธุรกิจก็จะแบบเอ้ยไม่เป็นไรตัดตัวนี้ไปดีกว่ามันขาดทุน อย่างน้อยหยุดตรงนี้สักพักหนึ่งแล้วเรามาเร่งทำอะไรที่เป็นหลักๆของเรามันก็ได้กำไรมากกว่าคือแบบมันยังมีพลังงานบวกในตัวนะคะก็ถือว่าดีนะ เดี๋ยวเราไปดูความรักกันค่ะที่ความรักของตุลคนโสดนะคะ ความรักของตุลคนโสด โอเค ไพ่ใบแรกได้8เหรียญค่ะ Six of Cups อุ๊ยคนโสดจริงๆมีคนมาชอบนะเนี่ยตุ๊กมีความรู้สึกสำหรับคนโสดเองถ้าแบบได้เดินทางได้อะไรอย่างเงี้ยมันมีเกณฑ์การเจอผู้คนแบบการเจอความรักดีๆหรือการเจอแบบ คู่ที่แบบบังเอิญบังเอิญเลยแบบนี้นะคะอาจจะต้องเดินทางเนาะแล้วก็อาจจะแบบ ไม่รู้สิตุ๊กว่ามันเหมือนกับว่าได้เจอคนที่แบบคุยกันแล้วถูกคออ่ะมันเป็นไปได้นะคะในเดือนนี้มีเกณฑ์ของการเจอคนรักค่ะคนโสด โอเค นะดูไปเรื่อยๆก่อนโอ้ยคนโสดอะตุ๊กว่าเดือนนี้อาจจะไม่โสดนะเดือนนี้ถ้าได้เจอใครมันก็มีเกณฑ์ของการที่ได้พูดคุยกันและอาจจะได้คบกันอีกทีในเดือนแบบตุลากรกฎาเป็นเกณฑ์ของการเริ่มต้นใหม่ที่ดีในความสัมพันธ์แต่อาจจะจบลงที่การมีความสัมพันธ์หรือแบบ ความสัมพันธ์สถานะหรืออะไรชัดเจนในเดือนตุลาหรือปลายปีมันเป็นฟีลนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยความสัมพันธ์นี้มันจะไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแต่มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่เราคุยกันได้เปิดใจคุยกันได้คบกันแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆมาเจอกันค่อยๆอะไรแบบนี้นะคะแล้วมันเป็นความสัมพันธ์ที่เราสองคนพอเจอกันแล้วมันไม่ได้มีความขัดแย้งต่อกัน มันมีความรู้สึกว่าโอเคได้เธอมีชีวิตของเธอนะฉันมีชีวิตของฉันนะฉันโอเคนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบคอยติดตามกันคอยดูแลกันคอย take care กันมันเป็นความใส่ใจในแบบ ถ้าสมมุติตุลนะ ถ้าครั้งนี้มีคนมาจีบอะตุ๊กจะบอกเลยว่าคุณแทบไม่ต้องทำอะไรเลยเหมือนเขาจะแบบเป็นฝ่ายเข้าหาเป็นฝ่าย action เป็นฝ่ายอะไรอย่างเงี้ยในความสัมพันธ์อะให้กับเราทำให้เรารู้สึกดีอะไรอย่างเงี้ยเลยนะคะตุ๊กว่า work มากเนี่ย maturity อะบางทีอาจจะได้พรอะไรบางอย่างก็ได้นะถ้าใครไปมูนะคะแล้วก็มันเป็นไพ่ของ connection ที่มันแบบสื่อสารกันแล้วมันแบบ ตุกว่ามีเกณฑ์ของการได้ไปเดท ได้เจอคนที่ใจมันตรงกัน ได้เจอคนที่รู้สึกว่ามันใช่มันน่ารักอะไรแบบนี้นะคะแต่ไพ่ Love Reverse ค่ะ แล้วก็ไพ่ให้ Seek ก็ Reverse เช่นเดียวกันนะคะเอาอย่างนี้นะตุ๊กจะบอกว่าจริงๆมันไม่ได้แย่นะคะ อย่างหนึ่งเลยอะตุ๊กแค่รู้สึกว่า มัน จะพูดว่ายังไงดีมันเหมือนกับว่าความรักครั้งนี้เราอาจจะไม่รู้หรอกว่ามันคือความรักหรือเปล่า อย่างนี้แล้วกันเอ้ยมันเป็นความรักหรือเปล่านะไม่แน่ใจไม่แน่ใจเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องแสวงหาหรือไม่จำเป็นที่จะต้องไปควบคุมนะคะมันเป็นความสัมพันธ์แบบที่เราแบบ ไม่จำเป็นต้องอะไรอ่ะให้เวลากับความสัมพันธ์นี้ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่แต่มันจะมีช่วงที่แบบรู้สึกว่าเอ๊ะตกลงเขายังไงกับเราว่าเขาคิดยังไงเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีแบบนี้เหมือนกันนะคะแล้วก็ มันเป็นความสัมพันธ์ที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะระวังแล้วก็กลัวเหมือนกันนะในความสัมพันธ์นี้ที่กำลังจะเข้ามามันอาจจะเป็นเพราะอย่างหนึ่งเป็นความสัมพันธ์แบบเปิดอะเนาะแบบ ตอนที่เราเจอกันในเดือนนี้มันไม่ได้มีความแบบชัดเจนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าไพ่ขึ้น Moon Reverse เดี๋ยวนะใบที่32เนาะ ตุกว่าความสัมพันธ์นี้มันอาจจะ ไม่ได้โฟกัสในเรื่องของอารมณ์หรือความรู้สึกสักเท่าไหร่ตุกว่ามันมี feel ของความคุยกันไปเรื่อยๆค่ะคุยกันไปแบบเพื่อนคุยกันไปแบบอะไรแบบนี้แล้วก็ บางคนนะตุกว่าคุณอาจจะเจอคนที่เขาหน้าตาดีค่ะ แบบหน้าตาดีไปเลยแบบหล่อสวยไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเป็นคนในแบบที่ เราไม่คิดว่าเขาจะมาชอบเราอ่ะมันเลยทำให้เรารู้สึกกังวลอาจจะรู้สึกว่าเขารู้สึกว่าเห็นเราเป็นเพื่อนคนนึงหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันเกิดความไม่เข้าใจแต่ว่าหลายๆอย่างมันเข้ากันได้อะไรเงี้ยตุกว่าก็คนโสดตุลน่ะแอบมีระวังตัวว่าเฮ้ยไม่อยากคิดไปเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะในเดือนคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวราศีตุลนะคะ มาดูกัน ไพ่ Seven of Wands ค่ะ Six of Swords ว้าวตุลเก๋มาก ตุลเนี่ยกลับมารักตัวเองมากขึ้นนะคะรู้ว่า ความที่เราอยู่กับความสัมพันธ์แบบนี้มันไม่ได้ดีหรือมีค่าสำหรับเราอะตุกว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ตุล move on ได้แม้ตัวเองจะเสียใจและเสียดายก็ตามนะคะ แต่ว่าพลังงานของคนที่คุณกำลัง move on ไปด้วยเนี่ยเขาก็เหมือนพยายามที่จะแบบ ตุกว่ามันมีกระแสความรู้สึกบางอย่างที่มันส่งมาค่ะว่าเขายังอยากอยู่ในความสัมพันธ์นี้เขายังอยากคุยกับคุณยังอยากอะไรอย่างเงี้ยแต่ตุ๊กคิดว่าคุณไม่ได้ happy เพราะว่า ความต้องการของเราอ่ะมันต่างกันนะคะ มันอาจจะมีลังเลมากบ้างในเดือนนี้ แต่ตุ๊กว่าคุณอาจจะมองการไกลค่ะ บางคนคุณอาจจะแบบว่า แต่ก่อนคุณชอบเขามาก รักเขามาก ความแตกต่างของเราไม่เป็นไร แต่ว่า พอคุณได้แบบเหมือนหยุดคิดสักพักหนึ่งอ่ะ แล้วคุณจะเห็นว่าภาพรวมของสังคม หรือภาพรวมของครอบครัวสถานะของเราอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะไม่ได้เหมาะสมกันขนาดนั้นซะทีเดียวอะนะคะ แล้วคุณก็มีความรู้สึกว่ามันมีบางอย่างที่มันแบบไม่ได้ถูกต้อง แล้วคุณจะต้องจัดการกับความรู้สึกของตัวคุณเอง สำหรับตุลเองอะ ตุ๊กว่าเดือนนี้มันอาจจะเป็นเดือนที่คุณเองอาจจะเป็นฝ่ายที่จะตัดจบความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ เพราะคุณไม่ได้เห็น potential อะไม่ได้เห็น potential ของความสัมพันธ์นี้แล้ว แล้วคุณก็ ไม่รู้สิ ตุ๊กว่าคุณน่าจะแบบบางคนน่ะ คุณเคยลด standard ของตัวคุณเองแล้ว แล้วคุณก็รู้สึกว่ามันโอเค มันอะไรแบบเนี้ย แต่ว่าสุดท้ายแล้วอะค่ะ ตุ๊กว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่เรารู้ได้ว่ามันไม่ใช่ มันก็คือไม่ใช่อะ เดือนนี้อาจจะเป็นเดือนนึงที่ ลังเลที่จะออกจากความสัมพันธ์ แต่ก็ต้องออกมาให้ได้ เพราะรู้สึกไม่ได้มีค่าอะไร แล้วก็ตุ๊กว่ามันมีบางอย่างของคู่กรณีของเราอะค่ะ ที่เขาก็ทำให้เราเห็นว่าเราไม่ได้มีค่าจริงๆ อย่างเช่นนะคะ มันอาจจะมีเหตุการณ์ที่แบบว่า สมมุติว่าเขานัดคุณอะไรอย่างเงี้ย อยู่ดีก็ cancel นัดคุณกระทันหัน แต่ว่าเลือกที่จะไปอีกคน หรือเลือกที่จะไปกับเพื่อน หรืออะไรแบบเนี้ย คือตุ๊กว่ามันเป็นอะไรที่รู้สึกว่า ไม่ได้เห็นความสำคัญของเราอะ หรือไม่แบบเรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย อย่างเช่นนะคะ แบบไปกินข้าวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย แทนที่เขาจะเป็นคนแบบว่า เหมือน คอยแบบสั่งอาหารให้เรา หรือแบบหยิบอะไรมาเผื่อเรา ถ้าสมมติไปกินบุฟเฟ่ต์อย่างเงี้ย เดี๋ยวไปตักน้ำให้หรืออะไรแบบเนี้ย แต่ว่าไม่มีเลยอะไรอย่างเงี้ย กลับใช้เราด้วยซ้ำไป ตุ๊กว่ามันมีเรื่องเล็กๆอะ คีย์ความรู้สึกเล็กๆ ซึ่งจริงๆแล้วอะ ตรงเนี้ยคุณอะไม่ได้ต้องการหรอก คุณมองข้ามมันไปตั้งนานแล้ว แต่ว่า คนคนนี้กลับทำในช่วงเวลาเนี้ยกลับทำให้คุณเห็นว่า เขาทำให้เรารู้สึกแบบไม่มีค่าจริงๆว่ะ เพราะฉะนั้น เราจะอยู่ในความสัมพันธ์นี้ทำไมอ่ะ นะฮะ มันจะเป็นความรู้สึกแบบนี้ค่ะของชาวราศีตุล โอเค ไพ่มี dating ค่ะ แล้วก็มี sexuality แต่ก็อาจจะได้ไปเดทอะไรใหม่ๆก็ได้นะคะ ได้ไปเจอคนใหม่ๆ หรือได้อะไรอย่างเงี้ย ตุ๊กว่าเป็นไปได้ค่ะว่าถอยจากคนนี้แล้วไปเปิดใจให้กับคนใหม่ อันเนี้ยได้นะคะสำหรับตุล เพราะว่า มันเหมือนกับว่าคุณต้องจบอะ เราไปเริ่มต้นใหม่มากกว่านะคะ ในความสัมพันธ์ เนี่ย balance ค่ะ เราอาจจะไปเจอรักที่มันใช่หลังจากจบจากตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ ใบนี้ได้ใบที่1เนาะ Clarity of Belief นะคะ มันเหมือนกับว่า มันอาจจะไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นนะ ในเรื่องของแบบ ความรู้สึกเราอะแต่ว่ามันมีความชัดเจนบางอย่างค่ะในเรื่องของ การกระทำอะของคนคนนี้ตุ๊กว่าไพ่อะแนะนำว่าเฮ้ยไปใช้เสน่ห์ของคุณให้คุ้มนะแล้วก็ไปเดทกับคนใหม่ๆเนี่ย คุณอาจจะมีความสุขมากกว่านะอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งตุ๊กว่าก็ดีกว่าจริงๆนะคะไพ่ให้ ไพ่นกคูกเนาะแล้วก็ให้แบร์ค่ะแต่ว่า reverse ทั้งคู่เลย นะคะก็อย่างหนึ่งเลยนะคะสิ่งที่ไพ่จะบอกเนี่ยคือบทสนทนาของเราสองคนมันอาจจะไม่ได้สานต่อคือตุ๊กมีความรู้สึกว่าความเคลื่อนไหวความสัมพันธ์เนี่ยมันอาจจะ ไม่สามารถที่จะคุยกันเยอะๆได้ในช่วงเวลานี้หรือแบบมันจะมีความห่างค่ะแล้วก็ ถ้าเกิดบางคนนะคิดว่าความสัมพันธ์นี้ที่มันไปต่อไม่ได้เขาอาจจะเป็นฝ่ายพูดก็ได้นะคะว่าแบบเอ้ยมันเป็นเพราะว่าวัฒนธรรมเราต่างกันครอบครัวเราต่างกันนู่นนี่นั่นความคิดเราต่างกันจริงๆแล้วมันไม่ใช่เลยสั้นๆง่ายๆนะคะที่เรากับเขายังอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ย มันเป็นเพราะว่าเขาไม่ได้รักเราหรือเขาไม่ได้ชอบเรามากพอแค่นั้นเลยค่ะจริงๆแล้วไพ่บอกว่าคุณเป็นคนมองกันไกลว่าเอ้ยคุณอาจจะคิดว่าจริงๆเราอาจจะไปกันไม่ได้ก็ได้นะเพราะครอบครัวเขาก็เป็นอย่างนั้นนู่นนี่นั่นแต่จริงๆอ่ะมันไปด้วยกันได้แต่มันกลับเป็นเขาเองมากกว่าที่พยายามมาใส่เรื่องอะไรแบบนี้ใส่คุณจริงๆแล้วอ่ะที่มันไปด้วยกันไม่ได้หรือที่มันไม่คอมมิตกันอ่ะมันเป็นเพราะว่าเขาไม่ได้รักเราหรือเขาไม่ได้ชอบเรา แค่นั้นเองเลยง่ายๆแต่พยายามเบี่ยงประเด็นนะคะประมาณท้ายสำหรับคนมีคู่ชาวราศีตุลนะคะคนมีคู่ชาวราศีตุล โอเค ไพ่ใบแรกได้3ไม้เท้า reverse แล้วก็1ดาบ4ถ้วย ความสัมพันธ์นี้อยากจะบอกว่าอยู่เพราะรักจริงๆอยู่เพราะรักจริงๆค่ะ มีเหมือนไม่มีอ่ะบางคนนะอาจจะรู้สึกเหมือนมีเหมือนไม่มีบางคนอาจจะแบบ คุยกันทุกวันแต่มันก็ไม่ได้แบบ intense อะไรขนาดนั้นไม่ได้แบบเป็นการ deep talk อะไรขนาดนั้นนะแบบมันยังไม่ได้แบบ มันยังเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนเราคุยกันเรื่องทั่วไปแต่ไม่ได้คุยกันเรื่องแบบ ลึกซึ้งอย่างเช่นเรื่องส่วนตัวมากๆเรื่องครอบครัวเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเหมือนมันยังไม่มีนะคะตัวว่าบทสนทนามันเป็นบทสนทนาแบบ คนจีบกันก็ไม่ใช่ คนเพราะมันไม่ใช่อยู่แล้วเพราะว่าอันนี้มันเป็นแฟนกันเนาะแต่มันเป็นบทสนทนาของคนที่ อยู่กันไปวันๆแต่ว่าถามว่ามันมีความทุกข์ไหมมันก็ไม่มีอะแต่ว่าอนาคตในภายภาคหน้าในเอาแค่เดือนนี้เอาแค่เดือนนี้มันมีเกณฑ์แบบเอ้ยเขาอยากจะอยู่ร่วมกันกับเราอยากจะแต่งงานกับเราหรืออยากอะไรไหมอะคือไม่มีถ้าสมมุติแบบว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณสองคนย้ายมาอยู่ด้วยกัน นั่นมันหมายถึงการแชร์ค่ะแบบแชร์ค่าห้องเช่า แชร์ค่าผ่อนบ้านหรืออะไรแบบนี้แชร์ที่อยู่อาศัยมันเป็นอะไรแบบนี้มากกว่าหรือแบบ แชร์เพราะว่า บ้านเขาเรียกว่าอะไรนะที่ทำงานอยู่ทางเดียวกันใช้รถคันเดียวกันอะไรแบบนี้มันเป็นการแชร์อะไรแบบนี้มากกว่าแล้วก็ตุ๊กว่าเดือนนี้มันจะมีเรื่องบางเรื่องค่ะที่ คู่ของคุณน่ะเขาพูดอะไรออกมาบางอย่างแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ยจริงๆฉันน่ะทุ่มเทให้กับเธอมากเลยนะแต่ทำไมเธอกลับรู้สึกว่าสิ่งที่ฉันทำลงไปทำไมฉันไม่ทำเพื่อตัวเองบ้างล่ะอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขาพูดแบบว่าอย่างเช่นนะคะอย่างเช่นคุณซื้อของขวัญให้เขาเยอะแยะมากมายแต่เขาบอกว่าทำไมคุณไม่รู้จักเก็บเงินตรงนี้ไปทำอย่างอื่นบ้างล่ะอะไรประมาณเนี้ยเหมือนกับว่าเขาบางทีอาจจะพูดไปด้วยความหวังดีเนาะแต่คุณอาจจะมองอีกอย่างว่าเฮ้ยทำไม เธอไม่แบบ appreciate กับสิ่งที่ฉันทำเลยหรออะไรเงี้ย ความคิดมันจะต่างกันนะคะแต่ว่า ตุ๊กก็ยังรู้สึกว่าเดือนนี้มันเป็นเดือนที่เรื่อยๆไม่ได้มีอะไรมากมายแต่มันก็เป็นเดือนที่ บางครั้งอะถ้าคุณคบกันมานานอะคุณก็อยากจะรู้เรื่องส่วนตัวบางเรื่องหรือแบบตอนนี้เขาคิดอะไรอยู่เขาทำอะไรอยู่งานเขาเป็นยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันยังมีคงมีบางเรื่องที่เขาไม่บอกไม่ตอบหรือว่าเราอาจจะยังไม่ใช่คนที่เขาเปิดเผยต่อสาธารณชนอะไรขนาดนั้นอะไรแบบเนี้ยเลยทำให้ ตุ๊กว่าคุณยังมีความรู้สึกว่ามัน คุณอยากมากกว่านี้คุณอยากไปมากกว่านี้แต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบเชิงน้อยใจอะไรขนาดนั้นนะคะมันก็ยังไปได้แต่ถ้าคนที่แบบเป็นครอบครัวกันอยู่แล้วอะตุ๊กว่ามันจะมีความห่างเหินบางอย่างค่ะ ที่พอเราคบกันมานานอยู่ด้วยกันมานานอะไรอย่างเงี้ยมันจะรู้สึกเหมือนว่าอยากมีมุมส่วนตัวอยากมีโลกส่วนตัวแต่ว่า มันก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ทำร้ายกันนะมันไม่ได้การเนี่ยเป็นการแบบแอบนอกใจอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่นะไพ่เป็น The Garden ค่ะแล้วก็ไพ่ Manifestation ตุ๊กว่าเดือนนี้มันอาจจะเป็นเดือนที่ อะไรที่เราคาดหวังหรือพลังงานบวกต่างๆที่เราเอามาใช้อ่ะมันหมดไปอะค่ะเหมือนแบบคุณพยายามมีพลังงานบวกกับความสัมพันธ์ตรงนี้แต่มันหมดไปแล้วอะเข้าใจไหมเหมือนแบบพยายามคิดบอกว่าอ๋อที่เขาเป็นแบบนี้เพราะแบบนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าเดือนนี้มันจะทำให้คุณแบบครุ่นคิดมากขึ้นอะว่าเฮ้ยที่เขาเป็นแบบนี้จริงๆแล้วเขา มองอนาคตร่วมกันกับเราจริงๆไหมวะอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันจะเป็นฟีลความรู้สึก แบบนี้มากกว่าเนาะ ไพ่ Embrace ค่ะโอเคไปที่21เนาะ แล้วก็ไพ่ Well Deserved มันยังไม่ได้แบบ ความสัมพันธ์นี้มันยังไม่ได้เป็นอะไรในแบบที่ เราต้องการหรือควรจะเป็นไปอ่ะมันใช่มันอาจจะใช่นะตอนนี้แต่มันยังไม่ มันไม่สมบูรณ์เอาอีกแล้วค่ะความสัมพันธ์นี้มันยังไม่ได้สมบูรณ์ 100% มันยังไม่ได้เป็นอะไรที่ มันตอบโจทย์เราทั้งหมดหรือเรารู้สึกแบบว่า สบายใจได้ยังไงเราก็ได้แต่งงานกันหรือคนเป็นคู่กันก็แบบสบายใจได้แบบสามีฉันภรรยาฉันเขาแบบ เข้าใจเราอะไรเงี้ยมันยังไม่ใช่ฟีลนั้นอ่ะเนาะ แล้วก็ไพ่ให้8ค่ะอุ้ยทำไมล่ะ แล้วก็ไพ่ให้ใบที่11ค่ะ เอาอย่างนี้แล้วกันนะคะ ตูก็จะบอกว่าจริงๆความสัมพันธ์มันดูชิลนะ แต่ว่า มันก็อาจจะมีความขัดแย้งบางอย่าง แต่ตุ๊กว่าความขัดแย้งเหล่านั้นมันเป็นความขัดแย้งในเรื่องของความหวังดีหรือเป็นความขัดแย้งในเรื่องของการที่จะแบบว่า ไม่ได้ต้องการอะไรมากจนเกินไป แต่บางคนทำมากจนเกินไป หรือแบบความสัมพันธ์นี้มันอาจจะมีความรักอย่างเดียว แต่มันแบบไม่ได้มีเหตุผลหรือ การดำรงชีวิตอะไรที่มันแบบควบคู่กันไปได้อะพูดยังไงดี เหมือนคนนึงมีแนวทางชีวิตอย่างนึง คนนึงมีแนวทางชีวิตอย่างนึง แต่เผอิญว่ามีคนนึงรักคนนึงมากจนแบบว่าละทิ้งตัวตนของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ยอมที่จะแบบปรับเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันแบบมันไม่ได้อะตุ๊กก็เลยมองว่า จริงๆอะตุ๊กไม่ได้มองว่าเดือนนี้ความสัมพันธ์มันจะจบ มันจะเลิก มันจะลานะคะ แต่ว่าตุ๊กแค่มองว่ามันเดือนนี้มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ฝ่ายหนึ่งที่เป็นผู้รับมากๆอะเขารู้สึกว่า คู่ของเขาอะอย่างเช่นนะคะ ตัวคุณอาจจะรักเขามากจนให้เขาทุกอย่าง ตัวเขาจะเริ่มรู้สึกว่าเหมือนก่อนคุณอะ สูญเสียตัวตนของคุณไป หรือเขายังรู้สึกว่าระหว่างเวลาที่เราคบกันหรือคุยกันเนี้ย มันมีบางอย่างที่คุณแบบไม่ได้เป็นตัวของตัวคุณเอง 100% น่ะ หรือคุณไม่ได้ทำอะไรเพื่อตัวเองอะ ถ้าพูดกันตรงๆนั่นหมายถึงว่า คู่ของตุลน่ะ เริ่มรู้สึกว่า เอ๊ะตุลไม่รักตัวเองหรือเปล่า หรือตุลแบบ เป็นคน crazy ในความรักมากเกินไปหรือเปล่า อะไรแบบเนี้ย มันเป็นความรู้สึก แบบนี้มากกว่านะคะ แล้วมันเป็นความรู้สึกถึงความแบบว่าอยากจะสื่อสารอะ เป็นเดือนที่อยากจะสื่อสารอะไรดีๆให้อะ แต่ว่า มันอาจจะทำให้ตุลน่ะน้อยใจกับการสื่อสารอะ คือเขาหวังดีนะ ไม่ได้อยากเลิกไม่อะไรเงี้ย หวังดีนะที่พูดอย่างเงี้ย อยากให้เธอรักตัวเองนะ แต่ตุลกลับรู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมเธอพูดแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย มัน เขาเรียก การสื่อพลังบวกเชิงลบ มันกลายเป็นพลังบวกเชิงลบอะ มันเป็นความสัมพันธ์แบบนี้ซะมากกว่าเนาะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ยังไงก็ขอให้ตุลมีความสุขแล้วก็สมหวังในความรักนะคะ